สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหมอพิมโหราดวงดาวนะคะ วันนี้จะมาดูดวงในราศีพฤษภ ช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นการเปิดไพ่ทำนายภาพรวมไม่เจาะจงใครนะคะเหมือนเดิมนะคะ หมอพิมฝากกดติดตาม หมอพิมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เปิดไพ่ใบแรกมาก็เป็นไพ่ด้านการเงินนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นการเงินเลย เป็นเดือนที่การเงินคุณดีมากนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขสมหวังนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย สุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมหวังนะคะ ราศีของคุณเป็นราศีที่มีความมั่นคง จะมีข่าวดีเรื่องการเงินอยู่บ่อยๆนะคะ สำหรับเรื่องการงาน ถ้าเกี่ยวกับปัญหาลูกค้าหรือปัจจัยภายนอก ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ถือว่ามีความลงตัวในการทำงานยิ่งขึ้น จะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ รวมทั้งปัญหาวุ่นวาย แต่สิ่งที่จะต้องเตือนนะคะ ก็คือคุณจะต้องระวังเรื่องอารมณ์ของคุณเองนะคะ จะมีอาการหงุดหงิดง่าย ความไม่นิ่งทางอารมณ์อาจจะส่งผลการทำงานได้นะคะ อาจทำให้คุณเสียเปรียบผู้อื่นได้ งานของคุณในช่วงเดือนมกราคมนะคะ มันจะเด่นไปในเรื่องของเทคโนโลยี งานต่างประเทศงานออนไลน์นะคะ แต่ต้องพัฒนาตัวเองหยุดนิ่งไม่ได้นะคะ ไม่งั้นจะไม่ทันผู้อื่นเขา ทำอะไรก็แล้วแต่ให้พอดีพอดีนะคะ เพื่อเกิดความสมดุล อย่าทำอะไรที่มันสุดโต่งมากเกินไปนะคะ ดวงชะตาคุณเป็นช่วงที่งานเงินเด่นมากๆนะคะ งานต้องระวังคนทำให้คุณเสียหายเสียชื่อเสียงได้ บางครั้งอาจจะเจอคนที่ไม่หวังดีไม่ให้เกียรติคุณก็ขอให้ปล่อยผ่านไปอย่าไปใส่ใจมากนะคะ เพราะดวงชะตาคุณดีอยู่แล้วนะคะ ดวงมีทั้งด้านดีและด้านเสียหายนะคะ จังหวะด้านการเงินนะคะ ดีมีเงินใช้ตลอดนะคะ แต่ระวังรายจ่ายให้มากๆ บางครั้งใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป บางคนใช้เงินเกินตัว หาเงินเก่งก็จ่ายเก่ง บางคนจะหมดเงินจากการท่องเที่ยว หมดเงินกับตัวเองและครอบครัว หรือหมดเงินให้กับสนองความต้องการของตัวเองนะคะ ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วย หากใครจะลงทุนทำธุรกิจในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณใช้จ่ายเงินเก่งเนี่ย อาจจะส่งผลกระทบการเงินคุณได้ ขอให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ ระวังใจตัวเองให้ดีด้วยในการใช้จ่ายนะคะ ถ้าในด้านความรัก ก็โดดเด่น ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็ตาม ค่อนข้างมีเสน่ห์มาก คนโสด มีลุ้นอาจเจอเนื้อคู่เข้ามาให้คุณลุ้นตลอดเวลานะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว ต้องฟังกันมากขึ้นอย่าใช้อารมณ์ หากใครเคยมีปัญหาก่อนหน้านี้นะคะ จะมีโอกาสได้พูดคุยปรับความเข้าใจกัน และจะทำให้มีสิ่งดีๆให้กันมากขึ้นนะคะ คือจะดูแลกันดีมากขึ้นนะคะ ขอให้หันหน้ามาคุยและปรับความเข้าใจกันนะคะ หลีกเลี่ยงกิจกรรมการเสี่ยงต่างๆนะคะ ระวังอุบัติเหตุ ระวังเกี่ยวกับอัคคีภัยนะคะ ระวังเกี่ยวกับของร้อน ฟืนไฟประมาณนี้นะคะ นี่เป็นการทำนายภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงใครนะคะ หมอพิมพ์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอพิมพ์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ